หนูรู้เท่าทันสื่อ ตอน Super hero มีแต่ในจอ น้องตะวันกับหนูนโมกำลังเล่นอะไรกันอยู่ มีใครรู้บ้าง อ๋อ กำลังเล่นเลียนแบบ Super hero นี่เอง อ้าว น้องตะวันกับหนูนโม หยุด หยุดก่อน เด็กๆคิดว่าน้องตะวันกับหนูนโมทำตาม Super hero อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ทำไมถึงไม่ควรทำตาม Super hero ล่ะ เด็กๆคิดว่าอันตรายไหม ถูกต้องแล้วครับ Super hero กระโดดจากที่สูงได้ เหาะได้ หรือทำสิ่งที่เสี่ยงอันตรายได้ เพราะเป็นหนังที่สร้างขึ้นมา ไม่ใช่เรื่องจริง แต่เด็กๆไม่ควรเลียนแบบ เพราะอันตรายมากครับ
อยากแข็งแรงทรงพลัง ต้องกินไก่ทอด Super hero ชุดพิเศษเพียง 199 บาท น้องๆ หนูๆ ก็ได้ Super hero ที่ชื่นชอบไปเล่นที่บ้าน
น้องตะวันกับหนูนโมอยากได้ Super hero มาเล่นที่บ้านเหรอ แล้วเด็กๆที่ดูรายการอยู่ อยากได้ Super hero มาเล่นที่บ้านกันไหมครับ งั้นวันนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ไหนใครอยากเล่นเกมบ้าง ยกมือขึ้นครับ โอเค งั้นเรามาเล่นพร้อมๆกันเลย เกมนี้มีชื่อว่า Super hero มีอยู่จริงหรือ เอาล่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังครับ หนูนโมกับน้องตะวันพร้อมแล้ว เด็กๆทุกคนพร้อมแล้วนะ คำถาม ในการต่อสู้กับเหล่าวายร้าย Super hero ชนะหรือแพ้ ถูกต้องครับ Super hero ชนะทุกครั้ง เพราะเป็นหนังที่สร้างขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริง คำถาม เด็กๆเลียนแบบกระโดดจากที่สูงแบบ Super hero ได้ไหมครับ คำถาม Super hero มีอยู่จริงหรือเปล่า ถ้ากินไก่ทอดแล้วเด็กๆจะแข็งแรงเหมือน Super hero ไหม คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม่แข็งแรงเหมือน Super hero ครับ เพราะ Super hero ไม่มีอยู่จริงมีแต่ในจอ ที่เด็กๆเห็น Super hero กินไก่ทอดหรือกินเบอร์เกอร์เป็นการโฆษณาเพื่อขายสินค้าเท่านั้นครับ